ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมมีกล่อง Android มาแนะนำให้กับเพื่อนๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง Android นะครับTX6 นะครับ TX6 นะครับ อันนี้เป็นรุ่นเก่านิดนึงนะครับ ก็ปัจจุบันก็จะมี TX6 เนี่ยอยู่หลายรุ่นนะครับ แล้วก็คลิปที่แล้วที่ผมแนะนำไปก็จะเป็น tx6s นะครับ ตัวนี้นะครับสังเกตนะครับด้านท้ายนะครับ มีช่องต่อ USB 2 ช่องนะครับ ตอนนี้ผมเสียบเมาส์ไปตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เมาส์นะครับ ผมเสียบเมาส์ ผมไม่ได้เสียบเมาส์ไร้สายนะครับ เสียบเมาส์แบบมีสายนะครับ ไป 1 ช่องนะครับ มีช่องต่อสายแลนนะครับ มีช่องต่อสาย HDMI ตอนนี้ผมต่อ HDMI เข้าที่ช่องตรงนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ช่องต่อสายไฟเลี้ยงนะครับ มีช่อง HDMI อีกช่องหนึ่งอยู่ด้านข้างนี้นะครับโทษ เป็นช่องUSB 3.0 นะครับ ตรงนี้นะครับ สีฟ้าๆตรงนี้นะครับ สรุปก็คือตรงนี้มี USB อยู่ 3 ช่องนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ช่องสำหรับเสียบตัว micro SD card นะครับ ก็คือเมมมือถือนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ผมต่อแล้วก็เปิดไฟเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือตัว หน้าจอที่ Android รันขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีรีโมทให้นะครับ คือรีโมทแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ใช้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใช้รีโมทตัวนี้นะครับ แล้วก็ มาใช้ตัวเมาส์แทนนะครับ มันจะได้ใช้ง่ายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ การดูทีวีนะครับ ทีวีออนไลน์ผ่าน ตัวกล่อง Android ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดู YouTube นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผม จะ ไปติดตั้งแอปนะครับเรามาที่ Play Store นะครับ ผมจะติดตั้งแอปชื่อว่า Lux TV นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นแอปพลิเคชันสำหรับดูทีวีออนไลน์นะครับ ดูง่ายนะครับ แล้วก็มีเกือบจะครบทุกช่องเลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ ติดตั้งตรงนี้นะครับ เราจะทำการติดตั้งแอปพลิเคชันได้ เราก็ต้อง กรอกตัวอีเมลที่เป็น Gmail ของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มันถึงจะมาถึงขั้นตอนการติดตั้งแอปพลิเคชันตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้แอปพลิเคชัน กำลังจะติดตั้งเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะชัดเจนขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมต่อ Wi-Fi ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อ Wi-Fi ก็ไม่ยากนะครับ ตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะกดเปิดแอปพลิเคชันตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะมีถามขั้นตอนนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้แล้วก็กดข้ามไปได้เลยนะครับ กดข้ามไปได้เลยนะครับ ทีนี้แอปพลิเคชันก็จะรันขึ้นมานะครับ ก็จะมีช่องทีวีออนไลน์นะครับให้เราดูนะครับแบบฟรีๆเลยนะครับ แต่เราต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับให้กับกล่องให้เรียบร้อยนะครับ มีซีรีส์มีข่าวมีวาไรตี้ท่องเที่ยวเนี่ยมีหมดเลยนะครับแต่ว่าที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็จะมาดูทีวีออนไลน์นะครับตัวอย่างเช่นเราดูทีวี ช่องอมรินทร์แล้วกันนะครับเราเลื่อนไปนะครับช่องทีวีอยู่ด้านบนนะครับ มีโมโนเห็นไหมครับช่องโมโน เยอะแยะเลยนะครับใครอยากดูช่องอะไรนะครับก็เลื่อนดูนะครับ ก็มีช่อง 7 HD ช่อง 3 HD ไทยรัฐทีวีมาดูช่องอมรินทร์ทีวีนะครับ พอเรากดเลือกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลดเสียงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องโอเคเราขยายจอให้เต็มนะครับเห็นไหมครับแบบนี้แค่นี้เองนะครับก็ดูทีวี ได้แบบออนไลน์นะครับทุกช่องเลยนะครับ ทีนี้ตอนที่มันเปิดแรกๆเนี่ยอาจจะภาพอาจจะยังไม่ชัดนะครับเพราะว่ามันจะต้อง จับความละเอียดของ ช่องสัญญาณแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ หลังจากที่ทำการจับช่องสัญญาณแล้วนะครับมันก็จะภาพก็จะละเอียดขึ้นนะครับแบบนี้เลยนะครับ
อย่างที่แม่บอกว่า
เนี่ยนะครับ
ใส
เวลาเราต้องการจะดูช่องอื่นแล้วก็กดเมาส์ขวานะครับคลิกเมาส์ขวาหนึ่งครั้งก็ออกมานะครับ
นะ
แล้วก็ดูเลือกดูช่องอื่นได้อีกนะครับเลื่อนดูนะครับ เลื่อนดูนะครับอยากดูช่องอะไรนะครับ ก็เอาเมาส์นะครับจะไร้สายมีสายได้หมดเลยนะครับมาดูช่อง3นะครับ เนี่ยครับแล้วก็ สังเกตว่าตอนแรกที่มันเปิดมาเนี่ยอาจจะภาพอาจจะหยาบนิดนึงนะครับแต่หลังจากที่ตัวแอปพลิเคชันจับสัญญาณได้แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะ ช่องก็จะทำความละเอียดได้ดีขึ้นนะครับเห็นไหมครับเราก็ขยายภาพให้เต็ม นี่ก็ใช้ประโยชน์ตัวกล่อง Android ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดู YouTube บ้างนะครับ เรามาดู YouTube บ้างนะครับกด คลิกเมาส์ขวาออกไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ออกจากแอปไปนะครับ กดตกลงนะครับ ออกจากติดตั้งแอปไปนะครับ อันนี้ก็คือแอปมาตรฐานนะครับที่ผมติดตั้งไปแล้วนะครับทีนี้เราต้องการจะเพิ่มแอปไว้ด้านหน้านี่คือมันจะมีเมนูอยู่3เมนูหลักนะครับเมนูหลัก เมนูหน้าที่เป็นแอปรวมนะครับแล้วก็เมนูตั้งค่านะครับทีนี้เราก็จะมาเพิ่มแอปพลิเคชันเวลาเราเปิดมาจะได้เห็นเลยก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกแอปพลิเคชันที่เราต้องการได้เลยไหมครับเลือกปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปปรากฏที่หน้าจอเลยนะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วนะครับเวลาเราเปิดก็ดูง่ายๆตรงนี้เลยนะครับทีนี้เรามาดู YouTube บ้างนะครับมาคลิกดู YouTube บ้าง อันนี้ผมอัปเดตแอปพลิเคชันเป็น YouTube เวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ ถ้ามันติดเครื่องมาจะเป็นเวอร์ชันเก่านะครับแล้วก็ถอนการติดตั้งมาซะนะครับแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันตัวใหม่นี้ลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดตัวนี้นะครับ อาจจะมีโฆษณานะครับก็เหมือนเราดูบนมือถือแล้วครับแต่ว่าเรา ดูบนกล่อง Android ก็คือเป็นมือถือประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับ เราก็ขยายหน้าจอดูได้ นะครับ ถ้าเป็น YouTube เนี่ยซึ่งเราสามารถตั้งความละเอียดได้นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ความละเอียดอยู่ที่ 720p นะครับเราสามารถที่จะปรับความละเอียดให้สูงขึ้นนะครับตอนนี้ก็คือวิดีโอเนี้ยตั้งสูงสุดไว้ที่ 720p นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิดีโออื่นบ้าง เรามาดู
แม่หญิงจันวาด
คลิปนี้บ้างนะครับ ตัวนี้มีความละเอียดเท่าไหร่ มีถึง 1080p นะครับ Full HD นะครับเราก็ดูแบบความละเอียดสูงเลยนะครับ ขยายจอให้เต็มเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูกันเต็มตาเลยนะครับ เพลิดเพลินนะครับระหว่าง ช่วงที่หยุดโควิดเนี่ยนะครับ อยู่บ้านเราดูหนังเพลินๆนะครับ ชอบใจดูอะไรก็ดูไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะแนะนำ แอปพลิเคชันประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถติดตั้งแอปพลิเคชันหลากหลายได้นะครับแล้วก็เปิด Play Store ตรงนี้นะครับ ติดตั้งเกมก็ได้นะครับติดตั้งเกมติดตั้งแอปอื่นๆนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำตัว กล่อง Android นะครับรุ่น TX6 นะครับตัวนี้นะครับทีนี้เรามาดูรายละเอียด ตัวอุปกรณ์นิดนึงว่ามันมีหน่วยความจำเท่าไหร่นะครับ อาจจะดูไม่ได้ครบทั้งหมดนะครับเรามาดูตัว กำหนดค่าอุปกรณ์นะครับที่เก็บข้อมูลนะครับ ตัวนี้เป็น หน่วยรอมอยู่32กิกนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเมนูหลักนะครับอันนี้เป็นรวมแอปนี่รวมแอปหน้ารวมแอปนะครับเราก็สามารถเปิดแอปพลิเคชันต่างๆติดตั้งแอปเนี่ยมันก็จะมาอยู่รวมที่นี้ตรงนี้นะครับเลื่อนเมาส์ลงมานะครับดูได้นะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้ผมมาแนะนำอุปกรณ์ดีๆอุปกรณ์อื่นต่อไปนะครับสวัสดีครับ